บริษัท พี เอ็ม เค กำเนิดสิงห์จำกัด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพูดคุยภาษาคนกันเอง โดยคนกันเองเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะมาเป็น Six Star ที่มีรายได้เดือนละ ห้าถึงหก หลักร่วมกัน วันนี้ฟังแล้วปลาบปลื้มใจมากค่ะ หุ้นส่วนของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดีวันดีคืน เก่งขึ้นทุกวันพัฒนาขึ้นทุกวัน นี่คือ พี เอ็ม เค ที่เราภาคภูมิใจ นี่คือธุรกิจหนึ่งเดียวในโลก ที่ไม่มีใครเหมือน เบิกรายได้ทุกวัน ไม่ต้องรักษายอด ไม่มีค่าสมัคร ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าดีราคาจับต้องได้ สมาชิกทุกท่าน คือหุ้นส่วนของบริษัท ท่านกินท่านใช้ท่านก็มีรายได้ และเบิกรายได้ทุกวัน ทุกท่านเล็งเห็นอนาคตข้างหน้า แน่นอนค่ะ พี เอ็ม เค ไม่เคยหยุดนิ่ง เราช่วยกันดื่มช่วยกันกินสินค้าของ พี เอ็ม เค ของเรา ไม่ว่าจะเป็นกาแฟสามรสสามตำรับ อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ เพื่อป้องกันความเสื่อมโทรมของร่างกาย กินดีแล้วบอกต่อ ท่านทำสาขาของท่านเพียงแค่สองคนเท่านั้น แนะนำให้ทีมงานของท่านทำเหมือนท่าน เราก็จะสำเร็จตามเป้าหมายไปด้วยกัน หมอเองก็ไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาสินค้า ให้ทันยุคทันตามความต้องการของผู้บริโภค สินค้าเรามีมากกว่า ห้าสิบ รายการให้เลือก ทุกท่านที่ทำ พี เอ็ม เค ท่านคือผู้โชคดีที่สุดในธุรกิจนี้ ไม่มีใครเหมือน เพราะเราสามารถเบิกรายได้ รับรายได้ทุกวันค่ะ ขอบคุณหุ้นส่วนของ พี เอ็ม เค ทุกท่าน บริษัท พี เอ็ม เค ยินดีเดินเคียงข้างทุกท่านตลอดเวลา ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ดอกเตอร์มิลิณ กำเนิดสิงห์ ประธานบริษัท พี เอ็ม เค กำเนิดสิงห์จำกัด ขอบคุณมากค่ะ